สวัสดีค่ะ
ไป
พบกับฉันนักชื่อตาลิบันตะลันมีตะลิบึนตะลึงเบยและคุณ
นิวพี่นันพิมนานะครับผม
ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเอ่อ Prop Hunt นะคะ
ป๊อปพัน
ก็ มันโหลดอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคเดี๋ยว
คุณซีตั้งชื่อด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอ้ โอเค เดี๋ยวเราขอไอ้นี่แป๊บนึงเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็มาเล่นกันเลยนะคะ
โอเคดี
โอเคชื่อเราก็เป็นนี่ค่ะ มาเล่นกันเลยกดตรงไหนคะ
เคเก เซิร์ฟเวอร์วันครับ
โอเค
ยู เอส เอ
เอาเอา Japan ได้ไหม
เพเกมไม่ได้ไม่ได้ เราต้องคุยกับฝรั่งนะครับ
โอ้ โถ
อ้าว
คุณนิวก็มาเหมือนกันโฆษณา เอส แล้วก็ยังไงอะนิว
นะครับ
นี่เลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ออกออกออก เซิร์ฟเวอร์ไลท์เอ้ยเซิร์ฟเวอร์ลิสนั่นแหละ
โอ้
แล้วก็ตัวกลมๆหลายๆครั้ง
ไงต่อ
นั่นแหละเอาเซิร์ฟไหน
เอาอัน S N อะไรเนี่ย
ไหน นี่นี่ว่าอ้าว
ที่นิวเข้ามาแล้วเนี่ย
ฮะ
หลุดไปละ
room อะไรเนี่ยพี่ตี room สามห้าหนึ่งอ่ะเข้าไปเลย
เข้าแล้ว โอเค เอ้า มันหลุดอ่ะ
อ้าว เอ้ยทำไมมันหลุดวะ
เออ พี่ก็หลุด หลุดสองรอบไปเนี่ย
เอาใหม่ดิ
อันนี้ยี่สิบเอ็ดเอ้ย
อ๋อเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ล้มเหลวดิ เซิร์ฟเวอร์ถูกถูกยกเลิก
เอาอันไหนอ่ะ
เอา
เนี่ย คิ้วเกอร์เฮียเนี่ย
ไหนวะ
อยู่ข้างล่างหน่อย คิ้วเกอร์เฮียกดเข้ามาเลย
คิวเกอร์เฮีย คิวเกอร์เฮียอยู่ไหนวะคิวเกอร์เฮีย
อยู่ข้างบน เลยมาแล้ว เร็วกว่าที่คนจะเต็ม เนี่ยเออ
เนี่ย เฮ้ยเหลืออีกสองคนเลย
ไม่ใช่ไงสองคนพอดี
เข้าได้ยังเข้าได้ยัง อ่ามา
โหลดอยู่ โอ้ยยังไม่มาเลย
เหลือสี่สิบเอ็ดวิเองไม่เป็นไร เราจะได้เริ่มเกมเลยโอ้โหเซอร์เอ้ยด่านอะไรวะเอา
โอ้ย เข้า เข้าไม่ได้ เฮ้ย นี่ไงได้แล้ว โอเค
คุณซีชื่อว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เฮ้ย player player ตามด้วยตัวเลข ผมคุณนิวซิกซี่เกมเมอร์นะครับ
เนี่ย player
มาแล้วมาแล้วครับคุณนิวครับ วิ่งครับ
เปลี่ยนตัวไงอ่ะ
พี่ซีเห็นอักษรที่คล้ายๆตัวยิงป่ะ
ก็กดแล้วเนี่ยไม่เห็นได้เลย
เล็งดิ
เนี่ย ตอนนี้ไงได้ละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
คุณเป็นตัวอะไรอ่ะ
ฮะ อุ้ยตายแล้วครับ คุณนิวซ่าฮ่าฮ่ามาผมเป็นคนล่าแล้วคุณเต นี่คุณสีปะเนี่ย
เนี่ยมาแอบดูนะเว้ย
คุณสีตายยัง
โน
เย็ด สีเราคุณสีเรา ไปไปช่วย
คุณจะมาแอบดูนะคะ
ครับผม
ห้ามแอบดูค่ะ
ตาย
โหเดินเต็มเต็มเลยแถวนี้เฮ้ย
คุณซีคุณซี ลองหาชื่อของเขา
อ้ายไม่จะตายแล้ว
player เก้าหนึ่งเจ็ดสี่ใช่ไหม
อืม
โห นี่นี่มันจะหนี
เจอแล้วเจอแล้วอันนึง
ไหนคุณซีไหนอะ ตาแตก <laughs> เป็นต้องตาบอลเนี่ย
แล้วเปลี่ยนชื่อตัวไงอ่ะ
แล้วผมสอนเปลี่ยนในคลิปหน้านะครับ
จะเปลี่ยนคลิปนี้
เออทำไมมันหายไปไวจังเลยวะ เลือดเหลือผมสามสิบเองเนี่ยเลือดผมเหลือสามสิบเอง เฮ้ย เฮ้ยโอ้นึกว่าอะไร
ยี่สิบแล้วเอื้อกูตาย
แปะอะไรวะ
เนี่ยมันไม่มีที่ปิดอ่ะ โฆษณาเสร็จก่อนนะคะ
เป็นยังไง
แม่งเอ้ย
โฆษณามันเยอะ
นะโฆษณาอีกแล้ว
โฆษณาอะไรอีกอะ
ไม่รู้เหมือนกัน อะไรเนี่ย อันนี้อะไรอะนิว
ฮะ
เนี่ย กูเป็นคนฆ่าเฮ้ย
คุณ เย่คุณซีคนค่ะคุณซีจะหาคุณนิวเจอหรือเปล่าคะครั้งนี้
โอ้โหแม่งเดินตรงนี้เลยเว้ย เชี่ยหายไปไหนแล้ววะ
คุณซีอยู่ไหนวะเนี่ย คุณซีอยู่ไหนวะเนี่ย
ไปแล้วมันไปแล้วอี
คุณนิวยังเนียนอ่ะ
เฮ้ย
คุณนิวหมุนตัวเล่นแป๊บ เฮ้ยมาสองตัวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไปไปแล้วเอ้ยยิงมัน
เฮ้ยคนแม่งเต็มเลยเว้ย
เออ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 
ที่ประตูไม่รู้เหรอไอ้ดำ ผมไม่ใช่นี่หว่าไอ้เหี้ย
คุณซีหาแล้วเจอหรือเปล่าไอ้อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆนี่เลยดีกว่าเดินมาเดินมาละเดินมาเข้าไปในโรงละ
เหี้ยกูตาย <laughs>
เอ้ย
มามามีโฆษณาเยอะจังวะ
ไม่ก็เหรอ
เออ
เออแต่อย่าเครียด คุณนิวโคตรเนียนอ่ะ
เฮ้ย
วิธีพูดจริงไม่มีใครหานิวเจอ
แล้วทำไมกูตกมาอยู่ใต้โลกอะเนี่ย เร็ว ว่ายขึ้นไปดิ บานะ
พี่นิวหาอยู่อ่ะ
ใช่เหรอ
ดูดิ นี่เนาะ
นี่ไงเจอคนละ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวเงี้ยพาหานิว อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอ้าวที่นี่ไหนที่นี่ไหน ที่นี่ไหน ที่นี่ไหนอ่ะ นี่ตรงนี้ วะ นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กล่องสีเหลืองเนี่ยกล่องสีเหลืองเนี่ย
นี่คุณนิวเหรอเนี่ย
เออ
โอ้โห คุณนิวคนเนียนอะเกรียนมากเลย ตายแล้วคุณนิว ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเปลี่ยนชื่อกันนะ บ๊ายบาย